ดวงรายสัปดาห์คนเกิดวันพฤหัสนะคะ สิบสองถึงสิบเจ็ด มกราคมมาดูกันนะคะ เอ่อคนวันพฤหัสนะคะขึ้นมาในเรื่องของหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ขึ้นมาบัญชีบุญขึ้นมานะคะ รวมถึงว่า คนที่เคยเป็นหนี้คนที่เคยยืมเงินเราไปลูกหนี้อะไรพวกนี้จะเอาเงินมาคืนด้วยนะคะ หรือเอกสารอะไรที่ไปเซ็นที่ไปทำไว้ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ขึ้นมานะคะเนี่ยค่ะขึ้นมาเกี่ยวกับเกจิเกี่ยวกับการปฏิบัติเกี่ยวกับการแบบว่า ให้อยู่กับตัวเองให้มากนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความรู้สึกปรับอารมณ์ ปรับความรู้สึกนะคะ หรือการสร้าง กุศลนะคะ คนวันพฤหัสน่ะจะมีเรื่องกังวลเกี่ยวกับคนในครอบครัว แต่ในนี้ขึ้นมาไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ คนในครอบครัวเนี่ยจะเริ่มกินดีอยู่ดีมากขึ้น การเงินมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ในนี้สุขภาพคนในครอบครัวเป็นยังไง สุขภาพคนในครอบครัว ถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงกันดีนะคะ ไม่ต้องกังวลเนาะ แล้วก็คนวันพฤหัสจะเป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ชอบแบบว่า แจกจ่ายไปเรื่อยนะคะ มีอะไรก็ช่วยเหลือ อันเนี้ยจะเป็นพลังบุญที่ส่งกลับมาให้คุณเนี่ย มีบริวารที่ดี มีคนให้การช่วยเหลือเวลาที่คุณต้องการอะไรเนี่ย เขาจะแบบหยิบยื่นเข้ามา ให้การช่วยเหลือคุณตลอดนะคะ ใบนี้ยังมีโอกาสที่จะได้ พบปะเพื่อนเก่าๆด้วยเนาะ แล้วก็ขึ้นมาในเรื่องของไพ่ของบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ ใบนี้มันจะหมายถึงว่า มีเกณฑ์เกี่ยวกับ การปรับเปลี่ยนในเรื่องของ การงาน หากคนที่แบบต้องการหางานใหม่ คุณจะได้งานใหม่นะคะ งานใหม่ดีไหม ถือว่าดีอยู่นะ สุขภาพของคนวันพฤหัส สุขภาพถือว่าเริ่มดีขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะ แต่อย่าลืมการปฏิบัตินะคะ ใบนี้ก็ขึ้นมาเกี่ยวกับ หน้าที่การงานเริ่มเปิดหลายๆด้าน โชคลาภก็เริ่มเปิดนะคะ การเงินการงานถือว่ามาดีนะคะ ถือว่าเริ่มคล่องตัวมากขึ้น อุปสรรคปัญหาเริ่มคลี่คลายลงนะคะ ในสัปดาห์นี้ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง หากต้องการย้ายงานงานใหม่ก็จะได้ย้ายนะคะ เรื่องกังวลเกี่ยวกับคนในครอบครัวก็ไม่ต้องกังวลใจไป สุขภาพของตัวเจ้าของดวงคนวันพฤหัสก็ถือว่าถ้าเจ็บป่วยอยู่ก็แข็งแรงขึ้นนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะคะ